สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ
ค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะลูกค้า
น้องกุ๊กร้านยำจี๊ดจ๊าดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ แวะมาเก็บคลิปไปฝาก
ได้ค่ะ
เอฟซี กัน ว่าน้องกุ๊กเพิ่งเปิดร้านไม่กี่วันนะครับ หลังจากหยุดไปธุระมา
สวัสดีค่ะ
วันก่อนมาถ่ายแล้วครับ ปรากฏว่าไฟล์งานมีปัญหา มีแต่ภาพไม่มีเสียง <laughs> เสียดายมากเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าก็ คับคั่งเช่นเดิม
อ่าลูกค้าน้ำตกค่ะกับลาบหมูจ้าลูกค้า ยำไข่แมงดาไม่ใส่หอมมีของใครสั่งไว้หรือเปล่าคะ อ่ากำลังทำหมูยอไข่แดงเผ็ดน้อยนะคะ ยำหมูยอไข่แดงค่ะ อย่างนี้แปดสิบบาทค่ะ กระดาษปากกาจดแล้วเสียบคิวได้เลยค่ะลูกค้า เมนูมีสองด้านนะคะ ของลูกค้าได้แล้วจ้า ขอถ้วยขอถ้วยด้วยจ้ะ ขอถ้วยได้แล้วค่ะลูกค้า แปดสิบ ตอนยี่สิบขอบคุณมากนะคะพี่ เอ่อต่อไปใส่ถุงนะคะคอหมูย่างยำรวมมิตรหมูทะเลค่ะลูกค้าเสียบได้เลย อ่าอันนี้กำลังทำยำรวมมิตรหมูทะเลนะคะ ค่ะลูกค้าทานนี่เหรอคะโอเคค่ะเขียนโต๊ะไว้แล้วเนาะ หมูทะเลยำไข่แมงดายำคอหมูย่าง คอหมูย่างกลับแล้วใช่ไหมพี่ตั้ม ค้างค้างค้างอย่าเพิ่งปล่อยมาทางนี้นะเดี๋ยวมันซน ยำรวมมิตรหมูทะเลค่ะหกสิบบาทนะคะแบบนี้ อ่ากำลังทำยำคอหมูย่างนะคะ ลูกหนูเองเสียงดังลั่น
มาไหม นั่นไหม พี่ผ่านไปเจอรถไฟไหม้พอดีเลยเหรอ ทำไมทำไมถึงตายพี่เด็กหล่นเหรอ อ๋อเหรอ เหรอติดอยู่เลย
อันนี้ยำคอหมูย่างค่ะหกสิบบาทเหมือนกันค่ะแบบนี้
ถามไปออกกล้องกับเขาเผื่อเขาออกรายการอะไร เขากล้องไหนครับ ถามเขาช่องอะไรนะ คนดัง
เดินสายถ่ายคลิป
เหรอ
ไปเปิดดูได้
ชื่ออะไรนะ
เดินสายถ่ายคลิป
ไม่ดีไปเข้ากล้องเดี๋ยวพ่อไปเปิดดู
<laughs>
เดินสายถ่าย
อันนี้กำลังทำยำไข่แมงดานะคะ เอ่อนี้เดี๋ยวจะใส่มะม่วงที่หลังนะคะ อย่างนี้แปดสิบบาทจากหนึ่งตัวค่ะ เอ่อลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่ถุงยำคอหมูค่ะ ยำรวมมิตรหมูทะเล แล้วก็ยำไข่แมงดาค่ะ ของลูกค้านะคะพี่ มีแมงดาแปดสิบอย่างหนึ่งนะคะพี่ เป็นสองร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวนะ หนูหาถุงก่อน ยำคอหมู ยำรวมมิตร ยำไข่แมงดา
เอาห้านาทีนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ เอ่อ เดี๋ยวกำลังทำหมูยอไข่แดงใส่มะม่วงนะคะ ของใครเอ่ยลูกค้า แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยโต๊ะห้านะคะ ลูกค้า ยำกุ้งสด เดี๋ยวนะ ผิดด้าน ยำหมูยอไข่แดง ใส่มะม่วง หมูยอไข่แดงค่ะ แปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ ในร้านมียำหมูยอไข่แดงใส่มะม่วงหรือเปล่าคะ หมูยอไข่แดงใส่มะม่วงค่ะลูกค้าไม่ใช่เนาะ แม่ค้าถามเผื่อ เดี๋ยวเผื่อนั่งรออยู่ในร้าน เอ่อ โต๊ะห้ามียำไข่แมงดากับยำหอยแครงนะคะพี่จ้ะ ยำหอยแครง วันนี้สั่งมาน้อยได้หอยมาน้อยค่ะพี่สามโลเอง
เห็นว่าไม่ค่อยมีของด้วยใช่ไหม
หนูจะใส่เนื้อประมาณนี้นะคะพี่ แปดสิบบาท ไม่ค่อยมีของแล้วก็ของก็แพงทุกอย่างแพงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่ของอ่ะ หายากด้วย มีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องหาเก่งด้วย
คือช่วงเนี้ยตลาดเงียบ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เลยไม่ค่อยเอาของมาเนาะ
ใช่ของเลอะใช่มันหายากแล้วของว่าอืมกระเฉดอะจากซื้อแบบยังไม่ได้เด็ดอะถุงละ อันนี้ยำหอยแครงค่ะถุงละร้อยใช่ไหมพี่ตอนนี้ถุงละสองร้อยแปดสิบค่ะ คือขึ้นไม่ใช่แค่สองเท่าตัวนะมันขึ้นแบบมหาศาลเลยอะ เด็กเสิร์ฟหนูไปไหนอะ หนูเสิร์ฟก่อน ค่ะเออจ้ะแป๊บหนึ่ง เจ๊เจ๊หยิบชามจานรองให้พี่หน่อยได้ปะสองใบ จานรอง เออจานจานรองอะ โต๊ะห้าจานรองให้ลูกค้าหน่อย ลูกค้ามีใครสั่งยำไข่แมงดาไม่ใส่หอมหรือเปล่าคะ แปดสิบเช่นกันค่ะเดี๋ยวใส่มะม่วงลองที่ ของลูกอ๋อของพี่เสร็จแล้วค่ะพี่ ของพี่เขาพี่ตั้มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบจ้ะพี่น้ำตกหนึ่งลาบหมูหนึ่งเนาะ อันนี้ไข่แมงดา โต๊ะเดิม น้ำตกนี่ไม่ใส่ผักแต่ใส่พริกนะพี่เนาะแต่ลาบหมูไม่ใส่พริกแต่ใส่ผักได้ ขอบคุณนะคะพี่ หอยแครงกับไข่แมงดา หนูเอาที่เสียบ ต่อด้วยยำกุ้งสดของใครคะลูกค้ายำกุ้งสดค่ะ ไม่มี จ้ะ ไม่ได้เบิ้ลใช่ไหมพี่ตั้ม อ่า ใช่ลูกค้าสั่งอย่างเดียว อันนี้ยำกุ้งสดค่ะ แปดสิบบาทนะคะแบบนี้ มีหนวดกุ้งด้วย นี่ค่ะพี่อยู่ในกระมังมันอาจจะน้อยนิดนึง ค่ะแปดสิบบาทอ่ะพี่ตั้ม ลูกค้าสั่งอะไรไว้มาถามได้นะคะพี่บางอย่างหนูทำเสร็จแล้วนะ เอ่อ กินนี่ใช่ป่ะเจ๊ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยโต๊ะหนึ่งเหรอพี่ตั้ม ยำคอหมูย่างกับหมูยอไข่แดงเค็มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยโต๊ะแม่หนึ่งจานนะ แล้วก็ยำหอยแครงใส่ถุงนะคะต่อกันเลยลูกค้าสั่งอะไรไว้เอ่ย
ยำมะม่วงกับยำหมูยอ
หมูยอไข่แดงใส่มะม่วงปะคะ
ใช่
โอเคของลูกค้าสิบบาทจ้า เรียบร้อย
หมูยอมะม่วงไข่แดง
จ้ะใช่ค่ะแปดสิบบาทลูกค้า จ้า ขอบคุณมากนะคะ ยำไข่แมงดาใส่ปูม้า ไม่ผักใส่มะม่วงอย่างเดียวเหรอเจ๊ใช่ไหมไข่แมงดาใส่ปูม้าเนาะ ใส่มะม่วงอย่างเดียว จ้าจ้า ตามกระปิ้งมันมีไข่เหมือนกันนะคะถึงตัดให้ลูกค้าเนาะถ้าไม่มีไข่แม่ค้าจะทิ้งอย่างเงี้ย วันนี้ไข่ใช้ได้อยู่ค่ะ แล้วมันติดมาในกระปิ้งเยอะหน่อยค่ะลูกค้าทานนี่ปะคะเขียนทานนี่ก็พอค่ะเดี๋ยวแม่ค้าหาเอง แล้วก็นั่งได้เลยจ้า เอ่ออย่างที่กำลังทำอยู่นี่จะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะเป็นไข่แมงดาทั้งตัวแล้วก็เพิ่มปูม้า เผ็ดๆใช่ไหม ไม่เห็นเขียน อย่างนี้จะร้อยยี่สิบเขาสั่งไม่ใส่ผักค่ะแต่ใส่มะม่วงนิดหน่อยได้ เดี๋ยวเติมเครื่องให้อีกนิดนึงก่อน จะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท จ้ะอันนี้ของเจษ จ้าจ้ะ ยำวุ้นเส้นรวมใส่ปลาหมึกกรอบ อันนี้กำลังทำยำวุ้นเส้นรวมนะคะ ใส่ปลาหมึกกรอบด้วย
ยำหมูยอไข่แดง
เมนูมีสองด้านลูกค้าดูก่อนได้จ้า ลูกค้ากระดาษปากกาจดแล้วเสียบได้เลยค่ะ เอาลาบทะเลนี่แกะให้เจ็ดไปเลยให้เจ็ดกินไปเลยไม่ต้องคิดตังค์ ค่ะ อันนี้เพิ่มหมึกกรอบค่ะอย่างนี้จะแปดสิบบาทจะทำเจ็ดสิบก็ได้นะคะอันนี้แต่อันนี้ใส่หมึกกรอบเยอะหน่อย อันนี้ของของเจ ของอิงมันอันนั้นอะหมูยอไข่แดงกับยำคอหมู เอ่อปอกหมูยอให้หนูห้าแท่งด้วยพี่ตั้ม
หนูยำหอยแครงได้หรือยัง
สักครู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูให้นะคะแป๊บนึง อ๋อหอยแครงใส่ถุงใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลืออีกคิวเดียวค่ะแป๊บเดียวนะคะ
หนู อาจะเอาไอ้นั่นอะอะไรวะ มะม่วง เขียนว่าไงอะ
เขียนตามที่จะเอาเลยค่ะ อะไรใส่อะไรบ้างเอาเครื่องยำเหมือนเดิมเหรอ
เขียนเครื่องยำอย่างเดียวเนาะ ได้ยังคะ ยำไข่แมงดา จัดให้ทีมงาน
ไม่ใส่หอมใช่ไหมคะ แปดสิบบาทจ้าลูกค้าได้แล้ว ขอบคุณค่ะ พี่ยำกุ้งสดเหรอพี่ตั้ม หมูยอไข่แดงค่ะ แปดสิบบาทเหมือนกันค่ะ อ่าพี่ตั้มส่งหน่อย โต๊ะหนึ่งพี่ตั้มหมูยอไข่แดงกับยำคอหมู
โอเคนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้านยำจี๊ดจ๊าดพิกัดก็ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ขายทุกวันครับ จะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระไปกดติดตามในเพจยำจี๊ดจ๊าดยำแซ่บมะนาวสด ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีได้ ชื่อจะยาวนิดนึงนะครับ แต่รับรองหาเจอแน่นอน ปิดท้ายกันด้วย ยำอะไรครับ
ยำคอหมูย่างค่ะ
ยำคอหมูย่างนะครับ
ใช่ ค่ะยำคอหมูย่าง จดแล้วเสียบได้เลยค่ะ หกสิบบาทเหมือนกันค่ะเมนูนี้ พี่ตั้มส่งหน่อยโต๊ะเดิม
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ